ที่เด็ดรับรอง อร่อยอย่างยิ่งยิ่ง
ยิ่งศักดิ์ก็จัดมาก็จัดมา
อร่อยอย่างยิ่ง
ขั้นแรกเราก็ผสมน้ำจิ้มสุกี้และ Tuna ชนิดก้อนในน้ำแร่ เราใช้เฉพาะเนื้อเท่านั้นนะครับ คลุกเคล้าให้เข้ากันเตรียมไว้ครับ เสร็จแล้วก็เรียงเบคอนและรากผักชีลงในหม้อดินอบ ตามด้วยส่วนผสม Tuna ที่เตรียมไว้ แล้วนำเข้าเตาไมโครเวฟ คราวนี้เราก็คลุกเคล้าบะหมี่ไข่ลวกสุกกับน้ำจิ้มสุกี้ น้ำมันงา ซอสหอยนางรม และซีอิ๊วขาวเข้าด้วยกันนะครับ จากนั้นใส่ผักกาดขาวและบะหมี่ที่คลุกไว้ลงในหม้อดินอบ ตามด้วยขึ้นฉ่ายและต้นหอม ปิดฝานำเข้าเตาไมโครเวฟอีกครั้ง เพิ่มความอร่อยโดยพริกขี้หนูซอย กระเทียม มะนาว พร้อมรับประทานได้เลย
ที่เด็ดรับรอง อร่อยอย่างยิ่งยิ่ง
ยิ่งศักดิ์ก็จัดมาก็จัดมา
อร่อยอย่างยิ่ง